สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีพฤษภนะคะเป็นการพยากรณ์ระหว่างหนึ่งจนถึงสิบหกสิงหาคมนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่เจ็ดใบเกณฑ์สถานการณ์ทั่วไปงานเงินความรักนะคะและเป็นการพยากรณ์นะคะที่ไม่เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นค่ะก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าพลังงานไพ่ออกมาไม่ดีให้ข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยค่ะให้เลือกรับเฉพาะด้านดีๆหรือเป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของทุกท่านค่ะและเป็นหมอดูที่แม่นยำที่สุดนะคะเพราะมีผลการวิจัยเรื่องวิทยาศาสตร์ออกมาเยอะแยะเลยเรื่องของจิตใต้สำนึกภายในตัวของทุกท่านค่ะฉะนั้นมันพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สงบนิ่งให้ได้ค่ะเพราะเราจะควบคุมอารมณ์และความคิดได้ฉลาดทางอารมณ์ค่ะนี่ก็คือในเรื่องของนะคะด้านของจิตค่ะมาดูในส่วนของไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะในส่วนของไพ่ยิปซีชาวราศีพฤษภนะคะ อ่าไพ่ออกมาไม่ดีข้ามผ่านนะคะเลือกรับเฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้นค่ะมาดูไพ่เจ็ดใบค่ะ นะคะโดยไพ่เจ็ดใบค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะไพ่สรุปปิดท้ายค่ะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งก่อนเลยค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะไพ่อุดมสมบูรณ์ ไพ่เรื่องของการเงินนะคะและอยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมักจะคิดวนเวียนเรื่องของการเงินอิสรภาพทางการเงินการหารายได้ใหม่ๆอิสระภาพท่องเที่ยวนะคะรวมถึงนะคะช่วงนี้ค่ะก็มักจะคิดถึงวิธีการใหม่ๆให้ได้รายได้หรือจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆนะคะอ่ะและก็อยากท่องเที่ยวอยากมีอิสระภาพนะคะอ่ะและเป็นไพ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสุขด้วยนะคะอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะฉะนั้นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะตัวคุณเองก็ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นนะคะเป็นคนที่ปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแสเป็นคนสนใจการเรียนรู้อยู่แล้วนี่คือก็เป็นจุดที่ดีของชาวราศีพฤษนะคะพฤษภนั่นเองเป็นคนที่ นะคะอ่าเข้ากับทุกสิ่งได้นะคะอารมณ์ดีสุนทรีค่ะนะคะเป็นคนที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะอ่ะและก็เข้าใจคนฉลาดทางอารมณ์และรู้ทันคนค่ะนะคะนี่คือด้านดีๆด้านอุปนิสัยนะคะไพ่นี้อยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกฉะนั้นช่วงนี้มักจะวนเวียนคิดเรื่องการเงินการท่องเที่ยวอิสรภาพรายได้ค่ะนะคะเงินการใช้จ่ายค่ะนะคะการดูแล take care คนค่ะนี่ก็คือความหมายของไพ่ค่ะนะคะฉะนั้นข่าวดีของไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรการท่องเที่ยวการเงิน รายได้ค่ะนะคะ มาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งการเงินและเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ด้านการเงินไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเรียนรู้การพัฒนาตนเองและยังหมายถึงการใช้จ่ายด้วย ฉะนั้นเดือนนี้รายได้จะมีหลากหลายช่องทางเข้ามาแต่ก็มีเกณฑ์ไหลออก ฉะนั้นนะคะให้มีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายตามระบบระเบียบค่ะนะคะ เพราะเดือนนี้คุณจะมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีเกณฑ์ไหลออกนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงและก็เป็นไพ่ นะคะ เรื่องการเงินก็คือได้มาจ่ายออกนะคะ เหมือนกับเหยือกน้ำที่เทไปเทมา นั่นหมายความว่าการเงินไม่ขาดมือในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีรายได้เข้ามา จะมีช่องทางเห็นโอกาสช่องทางใหม่ๆค่ะ เพราะเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งสติปัญญา ฉะนั้นสติปัญญาของคุณเนี่ยแหละจะเห็นโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงนะหน้าที่การงาน ฉะนั้นคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนำพาให้คุณมีโชค มีโอกาสใหม่ๆ ด้านการเงินเข้ามาด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะอ่ะอาจจะเป็นจังหวะดีปรับฮวงจุ้ยภายในบ้านใหม่นะคะ หรือมีโอกาสดีๆในหน้าที่ตำแหน่งใหม่ๆ ก็ลองเข้าไปรับโอกาสนั้นค่ะ เพราะรายได้จะเข้ามาในโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆด้วย ฉะนั้นรายได้คุณจะมาจากการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างค่ะ ฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆค่ะ หาข้อมูลหาความรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วช่องทางหรือเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนั่นเอง ฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ เรียนรู้พัฒนาหาโอกาสนะคะ อย่ารอโอกาสเข้ามาวิ่งเข้าไปหาโอกาสค่ะ ก็คือหาข้อมูลความรู้ช่องทางอะไรที่เป็นกระแสใหม่ๆค่ะนะคะอ่ะนี่คือเรื่องของการเงิน ฉะนั้นเดือนนี้การเงินจะมาสติสติปัญญาคุณและการเงินไม่ขาดมือไม่ต้องห่วงแต่อยู่เฉยไม่ได้ค่ะนะคะอ่าวางแผนวิเคราะห์และใช้จ่ายแบบมีวินัยก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องของการเงินค่ะ มาดูในตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้ค่ะ มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมให้เลือกหน่อยค่ะนะคะ เลือกหน่อยคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนพาลก็แย่เลยนะ ฉะนั้นค่ะ มิตรไม่ดีเราก็เลี่ยงเลยค่ะ พลังลบเยอะๆเราไปเจอเขาก็ทำให้เราไม่สบายใจก็เลี่ยงๆไปค่ะ หาคนที่มันทำให้เราสบายใจค่ะนะคะอ่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ในการทำงานควบคุมอารมณ์ค่ะ เขาร้อนมาเราอย่าร้อนใส่ค่ะ ถ้าเราทำงานในที่ทำงานมีเพื่อนๆแบบโอ้ร้อนแรงชอบแทงข้างหลังนินทงนินทาเราออกห่างค่ะนะอย่าไปร่วมจอยกับเขาหรือนั่งนิ่งๆเฉยๆค่ะ อย่าไปร่วมขยายสิ่งที่เขาลบๆกันอยู่ค่ะ หรือออกห่างจะดีค่ะนะคะ ในที่ทำงานค่ะนะ เขาร้อนมาเขากำลังมุ่งบังบังบังเรานิ่งช้าเขาเรียกว่าฉลาดทางอารมณ์คุณจะชนะทุกสถานการณ์ ฉะนั้นให้ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ อย่าเย่อหยิ่งจนเกินไปอ่อนน้อมถ่อมตนก็ดีเขาเรียกว่าฉลาดให้เป็นค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ยิงมากเก่งมากก็ถูกเสียบข้างหลังค่ะ เพราะเป็นไพ่เสียบข้างหลังนะคะ ฉะนั้นต้องระวังคู่แข่งคนหักหลังหรือคนอิจฉา เราก็นิ่งเฉยๆฉลาดยิ้มไว้ยิ้มไว้ในที่ทำงานค่ะ ถ้าเป็นนักธุรกิจมีคู่แข่งเราไม่เป็นไร คู่แข่งมีช่างมันเป็นเรื่องปกติค่ะ เราทำงานให้เต็มที่ค่ะ เพราะคุณค่ะเจ้านายลูกจ้าง นะคะ เพื่อนร่วมงานจะดี อ่า ขออภัย อ่า ถ้าเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะ ธุรกิจการค้าการขายคุณจะดี แต่การพบปะผู้คนสังคมให้ควบคุมอารมณ์สถานการณ์ไว้แค่นั้นเอง อย่าไปร้อนกับสถานการณ์นั้นค่ะ มาดูในตำแหน่งครอบครัวบ้าง ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแบกรับภาระเยอะบางทีทำงานทั้งงานราษฎร์งานหลวงค่ะ ไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมไปดูแลท่านบ้างค่ะ ดูแลสุขภาพท่านบ้าง ถ้าท่านยังอยู่นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของครอบครัวอาจจะตึงในเรื่องของความเครียดหาเงินนะคะ หรือไม่มีเวลาพักผ่อนก็อาจจะชวนคนทั้งครอบครัวเราค่ะ ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไปพักผ่อนบ้างค่ะนะคะ อย่าหักโหม อย่าเครียดในชีวิตครอบครัวมากจนเกินไปค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์ ในเดือนนี้คนโสด ถ้าเกิดคนโสดคุณโฟกัสไปที่งานเลยค่ะ เพราะเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้เรื่องของความรักทรงๆตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ มันเป็นดาบ ดาบหมายถึงจะมีปัญหาอุปสรรคหน่อยสำหรับคนโสด ฉะนั้นคนโสดช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ คุณก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆคุยกันไป อย่าเพิ่งไปโฟกัสมากหรือเอาหัวจิตหัวใจคุณให้กับสิ่งนั้นค่ะ กับคนคนนั้นค่ะนะคะ ค่อยๆคุยกันในฐานะเพื่อนกันไป ถ้าเกิดมีใครเข้ามาช่วงนี้ค่ะ เพราะยังไม่ชัดเจน แต่สำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วช่วงเดือนนี้ต้องประคับประคองอย่าใจร้อนอย่ามุทะลุหรืออย่าคิดลบจนเกินไปแล้วก็ระวังปากที่นะคะ ใจร้อนอยากพูดอะไรก็พูด เพราะอาจจะทำให้แฟนเข้าใจผิดหรือน้อยใจนะคะ เพราะไพ่ดาบนั่นหมายความว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณอาจจะเผชิญคู่กันกับคนรักของคุณฉะนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอุปสรรคในการใช้ชีวิตคู่นะคะ สำหรับคนแต่งงานหรือมีแฟนให้ตั้งสติอย่าใจร้อนกับสถานการณ์ นะคะ ค่อยๆแก้ปัญหากันอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาแล้วทุกสถานการณ์คุณจะผ่านไปได้ค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายแรงแต่แค่เจอสถานการณ์ที่จะต้องแก้ปัญหาเท่านั้นเองนะคะอ่ะในเรื่องของการงานค่อนข้างโดดเด่นโฟกัสไปที่งานเลยค่ะ เพราะการงานคุณมีชัยชนะจะประสบความสำเร็จเตรียมเลี้ยงฉลองเลย ถ้าลงทุนค้าขายก็ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ ฉะนั้นเตรียมเฮเตรียมประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการก็เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่รักเกื้อหนุนช่วยเหลือ ก็เตรียมข่าวดีในเรื่องของการงานได้เลยค่ะ ฉะนั้นโดดเด่นเรื่องการงานข่าวดีค่ะ มาดูตำแหน่งสรุปปิดท้ายในเดือนนี้นะถ้ามีปัญหาการเงินนะคะให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเรื่องการเงินฉะนั้นให้ตั้งสตินะคะมัธยัสถ์มีระบบระเบียบในการใช้จ่ายแล้วก็จะไม่มีปัญหาการเงินค่ะในเรื่องของการงานรอบคอบไม่ใจร้อนผุงผางหรือใช้อารมณ์ในการทำงานเรื่องความรักคิดบวกไว้ และก็มั่นใจในคนรักอย่าใจร้อนระวังคำพูดสร้างความขัดแย้งนี่ก็คือสรุปในเรื่องของไพ่ยังถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังอุปถัมภ์ค้ำชุนคุณอยู่ค่ะฉะนั้นเดือนนี้การเงินไม่ขาดมือมีให้ใช้ให้จ่ายค่ะ งานโฟกัสไปเลยค่ะเพราะงานโดดเด่นมากเลยจะประสบความสำเร็จค่ะการเงินก็มีเกณฑ์รับเงินก้อนนะคะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้สำหรับศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะปิดท้ายด้านจิตวิญญาณค่ะ นะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะในชีวิตนะคะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกค่ะจิตใต้สำนึกของทุกคนเนี่ยทำหน้าที่บันทึกเก็บข้อมูลและสร้างผลลัพธ์สร้างอุปนิสัยอะไรที่ทำซ้ำๆจนเคยชินแบบออโต้นั่นแหละมันจะสร้างอุปนิสัยนะคะและอุปนิสัยเนี่ยแหละทำให้ชีวิตเรา ล้มเหลวก็ได้ นะคะ นะคะประสบความสำเร็จก็ได้อยู่ที่เราจะสร้างอุปนิสัยวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเราก็ต้องป้อนข้อมูลใหม่ๆให้กับจิตใต้สำนึกเราค่ะเพราะนี่คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะพัฒนาจิตวิญญาณเรายกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นคือความสงบความนิ่งอุเบกขาความว่างตรงนี้นี่แหละคือบุญและบารมีจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ยิ่งจิตสงบมากเท่าไหร่ค่ะ เราก็ย่อมมีสติมีปัญญาข้างในแก้ปัญหาได้เห็นไอเดียเห็นความคิดสร้างสรรค์ชีวิตจะเปลี่ยนไปจากจิตที่สงบค่ะเพราะเราจะควบคุมทุกสถานการณ์ได้ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภมีแต่ความโชคดีมีดวงตาเห็นธรรมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ